สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพลอยใสไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆนะคะ คลิปรถสวยๆเนาะ วันนี้พลอยใสมาอัปเดตรถเก๋งใหญ่สไตล์ครอบครัวให้พี่ๆน้องๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เข้ามาใหม่ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าจึ้งแน่นอนนะคะ เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Honda CR-V นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ดี ที อี แอล ขับ สี่ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะคะ แสนต้นๆ บอกเลยคันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ รายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไป สามารถเช่าซื้อ CR-V คันนี้คนเดียวได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆคันนะคะ ทั้งภายนอกภายในว่าเขาจะคุ้มค่าไหมนะคะ ที่เราจะต้องซื้อต้องออกต้องใช้นะคะ แต่พลอยใสรับประกันได้เลยว่าจึ้งแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะมาพร้อมกับระบบใหม่ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถเก๋งรถใหญ่สไตล์ครอบครัวที่หลายๆคนนะคะ ชื่นชอบแล้วก็ใช้กันเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ขายดีเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่ารถของเรานะคะ เป็นรถเดิมๆ เป็นรถคัดเกรด A แท้และแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน พี่ๆสามารถตรวจสอบ story ได้เลยนะคะ รถของพลอยใสนะคะ รถของบริษัทเพชรยนต์สามารถ warranty ศูนย์ทุกคันเลยนะคะ warranty ศูนย์ให้ทุกคันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดด้านหน้ากันเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยนะคะ ไฟหน้าเนี่ยนะคะ เขาจะได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ แถมมีไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งออกแบบรูปทรงมาได้สวยกลางคืนสวยงามแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight ด้านล่างนะคะ ที่เป็นแบบระบบ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ Honda นะคะ ตรงกลาง แล้วก็รวงผึ้งนะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ ด้านล่างนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับป้ายทะเบียน เจ็ดกนเก้าสอง กรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวอันนี้เช็คให้อีกทีนึงว่าจะได้ป้ายนี้ไหมนะคะ กันชนด้านข้างนะคะ แนบสนิทเลยนะคะ ยืนยันได้ว่ารถไม่เคยประสบอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะคะ มาดูต่อในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะ ซึ่งตัวล้อได้มาเป็นล้อแม็กลงดำนะคะ หัวน็อตห้ารูเป็นของแท้เดิมตรงรุ่นนะคะ ซึ่งแน่นอนเลยของแท้ของเดิม แข็งแรงทนทานนะคะ ที่สำคัญได้เป็นยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ แปด ด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลยดอกยางแน่นๆนะคะ คันนี้ใช้งานมาน้อยจริงๆ ซุ้มล้อด้านในนะคะ ก็ใหม่สะอาดมากๆเลยนะคะ เป็นของเดิมของแท้ทั้งหมดนะคะ บันไดข้างนะคะมีมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวบันไดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สภาพใหม่มากๆนะคะ คันนี้เส้นตัดโครมเห็นชัดๆเลยนะคะ ขึ้นมาเราจะเจอในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ที่เป็นปรับพับอัตโนมัติเลยนะคะ เป็นปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกพร้อมเลยนะคะ จะโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยเล็กๆเรียวๆแบบนี้ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะคะ คิ้วกันศาสตร์ตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วสีดำนะคะ ไม่ต้องไปต่อเติมกันเพิ่มเนาะ กระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกเดิมๆนะคะ เห็นโลโก้ Honda ยังอยู่นะคะ ด้ามจับประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีขาวมุกคันนี้บอกเลยว่าสวยแน่นอนจึ้งแน่นอนนะคะ ถัดมาเรามาดูข้างหลังกันเลยนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง และเซ็นเซอร์หลัง สองจุดนะคะ ที่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ โลโก้นะคะ มาครบเลย CRV นะคะ ตัวรุ่นต่างๆ แล้วก็นี่ กล้องถอยนะคะ มีมาให้ครบเลย ด้านล่างตกแต่งไฟทับทิมสวยงามเลยนะคะ นี่เวลาเราเปิดเนี่ย เราแค่กดปุ่มข้างล่างนะคะ แล้วก็ มันจะเปิดขึ้นอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ คันนี้สวยจริงๆนะคะ ด้านหลังมีที่นั่งสำรองให้สองที่นั่ง เราสามารถพับเก็บไปก็ได้ หรือจะสำรองที่นั่งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพลอยใสรับประกันได้เลยว่าโดนใจนะคะ ใครที่กำลังถามหารถครอบครัวอยู่แน่นอนนะคะ สามารถเก็บของนะคะได้เยอะพอสมควรนะคะ ถ้าเราเอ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 าอันเนี้ยลงแล้วเอาเบาะเก็บนะคะ แล้วสภาพเบาะของเขาคือใหม่มากๆนะคะ เนี่ย มีไฟมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะติดเวลากลางคืนจะติดอัตโนมัติเลยนะคะ ตัวเบาะเราสามารถพับเก็บไปได้นะคะ ซึ่งตัวฝาท้ายนะคะ ก็เป็นฝาท้ายแท้เดิมโรงงานนะคะ เปิดเปิดปิดออโต้หมดเลยอ่ะพอเราจะปิดปุ๊บเราก็กดปุ่มตรงนี้อ่ะจะปิดให้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า Honda นะคะ ไม่แพ้แบรนด์ไหนเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเขาจะมีในส่วนของตัวออปชันอะไรมาให้บ้างนะคะ นี่เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวนี่ จะเป็นระบบสัมผัสด้วยนะคะ เป็นระบบ central lock เลย อ่ะ มาดูข้างในเลยนะคะ ข้างในบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ข้างในสีดำตัดด้วยลายไม้นิดหน่อยนะคะ ซึ่งออกแบบมาได้เรียบหรูมากๆเลยนะคะ คันนี้เรียบหรูมากๆนะคะ ต้องบอกต้องใช้คำว่ามากๆแล้วจึ้งมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ตรงนี้นะคะที่พักแขนนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ระบบ central lock อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย นะคะ สภาพสวยสภาพเดิมมากนะคะ แล้วก็ตัวลายไม้นะคะ ชัดเจนเลยนะคะ เปิดออกมานี่กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ ตรงนี้แล้วก็ระบบนะคะ โหมดกันลื่นโหมดต่างๆนะคะ มีให้ครบ ตัวแอร์นะคะ สามารถปรับได้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ แล้วมาดูตัวเบาะของเขานะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังปรับพับไฟอ่าปรับอัตโนมัตินะคะ ไม่ใช่อัตโนมัติ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ซึ่งตัวเบาะสภาพใหม่มากๆ ไม่มีขาดไม่มีช้ำเลย สำหรับคันนี้ปรับได้ปกติเลยนะคะ ปรับได้ปกติใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีชำรุดแน่นอน พวงมาลัยนะคะ ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ซึ่งโหมดเขาเยอะมากๆ แล้วก็สามารถ control จากพวงมาลัยได้หมดเลยนะคะ แอร์แบ็กมีให้ สอง จุดครบเลยนะคะคันนี้ หน้าจอออกแบบมาได้สวยงามนะคะ บอกเลยคันนี้เรียบหรูดูแพงมากๆ มาคอนโซลตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอใหญ่ๆ ไม่มีขอบไร้ขอบแบบนี้เลยนะคะ ระบบแอร์ก็เป็นระบบออโต้นะคะ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงของเขาเนี่ยสามารถ เชื่อมต่อบลูทูธวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Google Map นะคะ รับสายโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งการจากพวงมาลัยตรงนี้ได้อีกด้วยนะคะ อันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะคะ ซึ่งเขาไม่ห่วงฟังก์ชันแล้วดูโหมดต่างๆ ระบบของเขามาแน่นเลยนะคะ โหมด Econ โหมดต่างๆ คือมาครบหมดเลยนะคะ คอนโซลนี่ตรงลงมาอีกนะคะ มีช่องนะคะสำหรับเก็บของใส่แก้วน้ำวางของได้อีกเยอะเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่า ออโต้ทั้งคันเลยนะคะ รอบนี้เนี่ยตรงนี้เป็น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 โหมดนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ ตรงนี้เลยเกียร์จะเป็นตรงแบบนี้เป็นระบบที่เป็นออโต้หมดเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครที่อยากได้รถ ที่เป็นระบบอัตโนมัติแล้วทันสมัยขนาดนี้นะคะ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลย แล้วก็ระบบไฟนะคะที่เป็นแบบออโต้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นปุ่มนะคะ จะไม่ใช่ที่แบบว่าเราต้องไปกดเปิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีที่เก็บ แว่นให้ด้วยนะคะ สภาพตัวเบาะด้านข้างคนขับก็อยู่ในสภาพที่ใหม่เอี่ยมเหมือนกันนะคะ สภาพดีๆเลยนะคะ ไม่มีขาดไม่มีช้ำแม้แต่นิดเดียว นี่ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ไปดูด้านหลังกันสักนิดนึง อ่าเปิดมาข้างหลังนะคะไม่แพ้ข้างหน้าเลยบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะตรงประตูเนี่ยแผงประตูจะเหมือนด้านหน้าทั้งหมดเลยนะคะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งแล้วก็ แอร์ด้านหลังนะคะแอร์หลังที่เสียบสายชาร์จด้านล่างนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะสามารถดึงลงมาได้เลยนี่ ดึงลงมาได้นะคะวางแก้วน้ำได้อีกแล้วสภาพเบาะของเขาคือใหม่เอี่ยมมากๆนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยแหละคันนี้แล้วดูอันนี้คือเอาเบาะด้านหลังขึ้นไว้ก็สามารถนั่งได้อีกนะคะขึ้นมาจากด้านหลังคือนั่งได้อีกนะคะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบแบรนด์ Honda นะคะเป็นรุ่น CRV นะคะก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ ใหญ่กว้างขวางนั่งสบายใช้งานสะดวกนะคะระบบออโต้ระบบไฟฟ้านะคะบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะหากพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะโทรเข้ามาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า ได้เลยนะคะเปิดบริการทุกวันนะคะสามารถเข้ามาดูรถได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเขตมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับ CRV คันนี้นะคะรอลุ้นกันเลยนะคะว่าใครจะเป็นเจ้าของของน้องคันนี้เลยนะคะพลอยใสฝากไว้ด้วยใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเรามีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านและส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านไม่ต้องสะดวกเดินลงมาเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องเสียเวลาเดินลงมาด้วยตัวเองนะคะก็นอนรอรับรถสวยๆอยู่บ้านได้เลยแต่ถ้าพี่ๆคนไหนอยากจะเข้ามาดูหรืออยากจะบินลงมาดูก็ ไม่ว่ากันนะคะมาดูได้เลยแต่มั่นใจว่าได้รถสวยได้รถคุณภาพเกรด เอ แน่นอนทุกคันค่ะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะฝากไว้ด้วยนะคะนึกถึงพลอยใสด้วยนะคะถ้าอยากมีรถสวยนะคะก็ฝากช่องพลอยใสรถสวยรีวิวไว้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่คอยดูคอยตามด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ